สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่นา The Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็มีอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำงานค่ายใหม่กิ๊กๆเลยนะครับจาก ทางด้านฝั่งจีนของเขานะครับเป็นงานจีนนะครับตัวนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมเสี่ยงด้วยกันนะ <laughs> ร่วมเสี่ยงด้วยกัน ซึ่ง ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่างานค่ายใหม่ค่ายนี้จะดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมก็จัดไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับสำหรับงานของค่ายนี้สำหรับงานค่ายนี้นะครับก็จะเป็นค่ายใหม่เลยนะครับเป็นงานของค่าย Flash Model นะครับซึ่งงานที่ออกมานั่นก็คือ Master Grade 1:100นะครับ Slash zaku phantom นะครับ1ตัว แล้วก็ Master Grade 1:100นะครับ Gunner zaku warier นะครับอีก 1 ตัวนะครับซึ่ง จากที่ผมเห็นภาพโปรโมทแล้วนะอยากจะมาชวนเพื่อนๆมาร่วมเสี่ยงด้วยกันนะครับ ซึ่ง งานจีนก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าหลังๆนี้นะครับหลังๆเนี้ยงานเขาพัฒนาขึ้นมากนะครับ แล้วจากที่ผมเห็นนะครับภาพโปรโมทนะครับภาพโปรโมทของตัวงาน แล้วก็ภาพของแผงรันเนอร์ที่เขา present ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ราคานะครับราคาที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยคือแบบ น่าสนใจนะน่าสนใจจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันนะครับ วันนี้ผมก็มีอัปเดตคร่าวๆนะครับเป็นภาพของงานต้นแบบนะครับผมแล้วก็ แผงรันเนอร์นะครับที่เขาเอามานำเสนอให้เราดูแล้วก็ มาตัดสินใจด้วยกันแล้วกันนะครับกับเพื่อนๆนะครับว่างานตัวนี้มันน่าสนใจหรือเปล่า แล้วก็น่าพรีหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะ แต่ว่าผมว่ามันน่าสนใจนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปตัดสินใจว่าจะพรีหรือไม่พรีนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูภาพโปรโมทแล้วก็ภาพของแผงรันเนอร์คร่าวๆกันก่อนนะครับไปดูกันเลยครับ เป็นไง เป็นไง น่าเสี่ยงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกนิดนึงนะครับ งานค่ายนี้นะครับ เป็นงานค่ายใหม่ของค่าย Flash Model นะครับ ก็คืองานที่ออกมาก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Master Grade 1:100 นะครับ Slash zaku phantom นะครับ แล้วก็ Master Grade 1:100 นะครับ Gunner zaku warier นั่นเองนะครับ ราคาที่เปิดพรีกันอยู่ณตอนนี้ น่าโดนมากๆนะครับ ก็คือ 800 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็งานเนี่ยก็จะมีแถม decal น้ำให้ด้วย ซึ่งก็ผมว่าคุ้มนะครับ ที่มี decal น้ำมาให้ด้วยนะครับผม ก็งานก็จะเข้าเดือนหน้าแล้วนะครับ ประมาณเดือน 5 เดือนพฤษภานะครับ ก็ตอนนี้เพจต่างๆนะครับ ก็ได้เริ่มมี ให้พรีกันแล้วนะ เปิดพรีกันแล้วก็ลองตัดสินใจกันดู ก็ผมถ้าใครที่ต่ออยู่แล้วก็เคยต่องานจีนนะครับ ก็จะรู้ว่างานเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาไปมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนผมเสี่ยงมาหนึ่งตัวนั่นก็คือ Slash Zaku นะครับ ผมเอาไปแล้ว Slash Zaku ซึ่ง Gunner Zaku ผมไม่เอาเพราะว่า Gunner Zaku เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จัด Slash Zaku ตัวสีฟ้ามาหนึ่งตัวนะ ใครจะมาเสี่ยงกับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ายใหม่นะครับ งานของ Flash Model เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆ ก็จะมีแจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พรีออเดอร์น่าโดนวันนี้นะครับ ก็น่าโดนจริงๆนะ 800 กว่าบาทเท่านั้นเอง อย่าลืมไปพรีกัน เดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกันนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย